พวกครีมกระปุกสีชมพูอะค่ะ
ครีม
ตอนนั้นมันฮิตมาก มันไม่ มันไม่มีความรู้อะเขาใช้กันต่อ
มันไม่มี
ๆ อะค่ะถ้ากลับไปได้
อ๋อ
ถ้ามีความรู้ก็คงไม่ทำ
คุณบอกนะคะ
ค่ะ
พยาบาลที่สวีเดนเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตนะ เป็นฝ้ามานานเท่าไหร่
สิบ กว่าปี ยี่สิบ ปีได้แล้วมั้ง
จะเป็นฝ้าที่ดูนัวมากขอบเขตไม่ชัด
ไม่มีขอบ
แล้วมันมีแบบเป็นเม็ดเม็ดพวกนี้เขาเรียก caviar like ตำราเขาบอกว่ามันเป็นลักษณะที่เรียกว่า ochronosis นะ ตอนสมัยก่อนเคยไปใช้อะไรไหมครีม
กระปุกสีชมพูอะค่ะ เพราะตอนนั้นมันฮิตมากเลยที่มันเป็นสีเขียว สีเหลือง ๆออกเหลือง
เหรอ
ๆ ทอง ๆ อะค่ะ หลายกระปุกเลยค่ะ อา
อืมแล้ว
อาทิตย์หนึ่งนี่ขาวโบ๊ะ เป็นเป็นผีจีนไปเลย
ใช่
แล้วก็เห็นเส้นเลือดเลย
ขาวเลยใช่ไหม
มันลอกนะคะ ตอนแรกมันแสบ
มันลอก แสบ
มันเป็นร้อน ๆ ตอนกลางคืน ตอนที่เราทา
เกิดจากการใช้ตัวไฮโดรควิโนนเป็นระยะเวลานานด้วย อาจจะเกิดภาวะนี้นะ ซึ่งเราไม่รู้ว่ากระปุกสีชมพูใช่ไหม มันมีหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
อันนี้หมอเน็ตไม่
ทุกวันนี้ยังมีอยู่นะคะหมอ
จริงเหรอ
ตอนนั้นมันฮิตมาก มันไม่ มันไม่มีความรู้อะเขาใช้กันต่อ
มันไม่มี
ๆ อะค่ะถ้ากลับไปได้
อ๋อ
ถ้ามีความรู้ก็คงไม่ทำ
การเราจะรักษาฝ้าเนี่ย การซื้อครีมมาทาเองต้องระวัง ถ้าเราใช้ไปนานๆเนี่ย เรารู้หรือเปล่า ไอ้ใสเร็วขาวในเจ็ดวันเป็นไปได้เหรอ สารไม่แค่มีแค่ไม่กี่ตัวนะในโลกนี้ที่ทำให้ใสเร็วหนึ่งไฮโดรควิโนนสองคือปรอท เราจะใช้ยาอะไรให้อยู่ในการควบคุมการดูแลของแพทย์ตามที่สถาบันโรคผิวหนังเขาได้กล่าวไว้ ถ้าคุณคิดว่าคุณขาวเร็วในเจ็ดวัน คุณกาดอกจันไว้เลย มันไม่มีอะไรในโลกหรอกที่มันจะขาวเร็วในเจ็ดวัน เจ็ดวันไม่มีอยู่จริง เพราะหลังจากนั้นแหละคือเรื่องจริง หลังจากนั้นแหละคือฝันร้าย